พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ ก็ ก็ขอ ขออนุมาอนุโม อนุโมทนาสาธุนะครับกับหลวงพี่อัจฉริยะครับ ตอนนี้คุณอัจฉริยะก็กลายเป็นหลวงพี่ไปแล้ว อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ ก็บวชไปแล้ว ที่วัดหลวงพ่อกวย ได้รับฉายาก็คืออัจฉริโยครับ ก็บวชไปแล้ว เรียบร้อยบวชเก้าวัน คุณอัจฉริยะก็จะไปปฏิบัติธรรม กลับมา ก็คงจะไม่เหมือนเดิม ก็คงจะดีขึ้นกว่าเดิม จะแรงกว่าเดิมหรือจะเบากว่าเดิมก็ไม่รู้ก็ อนุโมทนาบุญด้วย นะครับผมก็บวชกันไปอย่างสงบแล้วกัน ก่อนที่เขาจะบวชนะช่วงเช้าอ่ะ เขาก็มีการแจกทาน ข้าวสาร สองพันห้าร้อย ถุงนะ ไม่รู้ถุงละกี่กิโลน่าจะถุงละห้ากิโลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ สองพันห้าร้อย ถุงหรือสองสิบกิโลยี่สิบไม่รู้แหละ ก็ที่รู้ก็ สองพันห้าร้อย ถุงอ่ะ แล้วก็ให้เงินนะ แจกเงินชาวบ้านอ่ะ แล้วคนพิการอ่ะ สองพัน คนอ่ะ เป็นเงินหกแสนนะ คนเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยห้าร้อยอะไรก็ไม่รู้หกแสนน่ะจาก สองพัน คนน่ะ แล้วก็ถวายเงินทอดกฐินอีก สองแสนห้าหมื่น บาท สรุปแล้วก็เป็นล้านน่ะเงินหกแสนน่ะ ทอดกฐิน สองแสนห้าหมื่น แล้วก็ข้าวสารอีกอ่ะ สองพันห้าร้อย ถุงอ่ะ ก็ร่วมล้านอ่ะโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ คุณอัจฉริยะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยมีบารมีมาก คนพระประแดงเขารู้จักอัจฉริยะดี ผมก็เคยไปคุย ผมไปขึ้นศาลเนี่ย ผมโดนอัจฉริยะแจ้งความไงอัจฉริยะก็ทำให้ผม ได้ไปพระประแดงครั้งแรกในชีวิตในวัยหกสิบสองปีเคยไปแต่ปากน้ำแต่ไม่เคยไปพระประแดง ปรากฏว่าไปที่นั่นโรงพักพระประแดงนะอยู่ติดกับแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา อาแต่อยู่ฝั่งพระประแดงแม่น้ำเจ้าพระยาเปล่าวะ ไม่รู้ล่ะแม่น้ำอะไรล่ะ ก็อยู่ฝั่งพระประแดง โรงพักก็มีถนนขั้นกลางติดกับแม่น้ำเลยมีท่าเรือ คือเขามีจะมีเรือไม่ใช่เรือเขาเรียกอะไรอะ แพหรืออะไร เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไป รถไปได้เปล่าไม่รู้ไม่ได้สังเกตแล้วเข้าไปแล้วก็ข้ามไปฟากนู้น อ่า ก็ได้ไปเที่ยวครั้งแรกแล้วไปครั้งเดียวเพราะว่าไปที่โรงพักพระประแดงครั้งเดียวร้อยเวรน่ารักมาก ก็ไปลงบันทึกคือเขาแจ้งความจับผมอ่ะผมก็ไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วผมก็ปฏิเสธ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปอีกเลย แต่ก็ต้องไปที่อัยการจังหวัดสมุทรปราการครับคราวนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนจากพระประแดง มาอยู่ทางฝั่งนี้ปากน้ำ ไปหาอัยการประมาณ ห้าหก ครั้งนะครับ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งท่านก็จะเลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยทำให้ผมได้ไปเที่ยวปากน้ำอย่างทะลุปุโป่ง มีวังโบราณเมืองโบราณโอ้โหซึ่งใหญ่สวยงามมากผมว่า ในโลกนี้ไม่มีใครทำได้อย่างนี้หรอก คนที่ทำวังเมืองโบราณก็คือคนที่ทำปราสาทสัจธรรม ที่ พัทยา ที่ติดแม่น้ำน่านแม่แม่น้ำที่ติดทะเลซึ่งเป็น เป็นปราสาทไม้สักทั้งหลังและข้างในไม่ว่าจะเป็น พระพุทธรูปเป็น เทพเจ้าต่างๆก็จะเป็นไม้ไม้สักนะครับชื่อว่าปราสาทสัจธรรม แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนทำ เอราวัณช้างเอราวัณ หนึ่ง สามเสียนเหรอ สามเสียนหรือสี่เสียนช้างเอราวัณที่ใหญ่มากน่ากลัวมากก็อยู่ที่ปากน้ำนั่นแหละครับ แต่ก่อนไปฟรีครับเดี๋ยวนี้ก็เข้าไปดูฟรีแต่ถ้าเข้าไปข้างในก็เสียค่าบัตรเข้าไปเป็นชั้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 นเข้าไปอยู่ในตัวช้างนั่นแหละเป็นชั้นชั้น ได้ไป ศาลเจ้าโอ้โหซึ่งแบบใหญ่มากๆฮ่องกงสิงคโปร์หลบไปเลยศาลเจ้าที่ปากน้ำแล้วได้ไปไหนอีกไอ้วังปูไม่ต้องไม่ต้องห่วงอยู่แล้วไปประจำอยู่แล้วเอาอาหารไปโยนให้นกนางนวล นะพอโยนไปปุ๊บ นกนางนวลบินมา คอยถ่ายรูป บินผ่านเราไปถ่ายรูปโอ้โหได้คอนเทนต์ ที่ดี นะครับแล้วไปไหนกัน ก็ก็มีไปไหนไปใส่บาตรไปอะไรก็อยู่ไปเดินเล่นไปอะไรก็อยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยแหละและครั้งหน้าก็ประมาณ เดือนอะไรไม่รู้มีนา มีนามั้งจะต้องไปขึ้นศาลที่จังหวัดสมุทรปราการอีกครั้งหนึ่ง เป็นการสอบพยานก็ต้องขอบคุณหลวงพี่อัจฉริยะ ที่ทำให้ผมรู้จักปากน้ำมากขึ้น นะไปตั้งแต่คุณชนสวัสดิ์ยังมีชีวิตอยู่จนคุณชนสวัสดิ์เสียชีวิตไปแล้วครับผม อ่ะ แล้วไงต่อ ไม่ไงต่อก็วกกลับมา ชื่นชมเขา ว่าเขาแจกข้าวสารยี่สิบห้าถุง อันนี้กลับมาย้อนใหม่ แล้วก็มอบเงิน หกแสนกว่าบาทให้กับชาวบ้านและคนพิการ สองพัน กว่าคน แล้วก็ถวายเงินทอดกฐิน สองแสนห้าหมื่น บาท เบ็ดเสร็จก็ร่วมหนึ่งล้านบาท มาย้อนอีกทีฉายาอัจฉริยะอัจ อัจฉริโยแน่ อัจฉริยะอัจฉริอัจฉริโย ฉายาเขา นะบวชเก้าวันเมื่อวานวันแรกวันนี้วันที่สอง ก็เหลืออีกเจ็ดวัน ก็จะออกมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นแหละ ก็ชื่นชมเขาหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าโจมตีตำหนิเขาอย่างเดียวใครทำดีเราก็ชมมานะ เราก็ไม่ได้ไป จง เกลียดจงชังอะไรกันมากมายคนเรา มันก็เดินกันคนละเส้นทาง มันก็มี ผิดใจกันบ้างก็ไม่เป็นธรรมดาก็ไม่ได้อะไร ก็ไม่ได้สนใจอะไรนั่นแหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับถ้าทนายเดชาบวชผมก็จะมาพูด อ่ะถ้ากรรชัยบวชผมก็จะมาพูด พอเขาทำสิ่งดีๆเราก็ควรจะพูดถึงเขาหรือเปล่าวะก็น่าจะพูดนะครับผม อย่างไรก็ตามครับมาซื้อหนังสือผมหน่อยนะครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสรพลซึ่งผมเขียนตั้งใจเขียนมากๆแล้วผมต้องขายได้ หนึ่งหมื่น เล่มให้ได้ภายในปีหน้านี่แหละนะก็จะทำทุกรูปแบบ ต้องขายได้แน่ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่ใช่ผมผมจะบอกให้ซื้อไปครับมันเป็นเรื่องราวขององค์เทพเจ้าทั้งหลายมันมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่จิตตกนะลองไปอ่านดู แล้วก็ทำตามและมีอะไรก็มาปรึกษาผมได้ inbox เข้ามาใน Facebook ดรกิจพลเด่นวิสัย ไลน์เข้ามาโทรศัพท์เข้ามาเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยมีสินค้าเยอะแยะมากมายผมเอาไปขายในบูธกิจโพสต์ชาแนล ที่สวนชมน่านพิษณุโลก ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับไปแวะเยี่ยมเยียน ไปพูดคุยไปซื้อของได้นะครับการไปขายของ แบบนี้มันทำให้เรารู้ถึงสัจธรรมของชีวิตได้รู้จากคนรอบข้างเขามองกันยังไง รู้ว่าเทศกิจที่มันไม่รู้จักเรามันมองเรายังไง ก็ได้รู้เลยนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในสังคมก็ได้ไปซึมซับเรื่องราว พวกนี้ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ